ฉันไม่อนุญาต ยังไงฉันก็ไม่อนุญาต
ก็หนูอยากเป็นช่างหนูอยากเหมือนพ่อ หนูอยากเหมือนพ่อ หนูอยากเหมือนพ่อ
จบม.6 ไปเรียนอะไรอ่ะ
แม่ วันนี้หนูไปเรียนภาษาอังกฤษมา
อืม
หนูรู้แล้วว่าหนูอยากจะเป็นอะไร หนูว่าหนูเป็นหมอ
ดีดีดี แล้วเตยจะจบม.6 แล้ว เรียนอะไรต่อหนู
อ๋อ จบม.6 แล้วก็จะไปเป็นช่าง หนูอยากเป็นช่าง
ไปเป็นช่างอะไร ไปเป็นช่าง เตย แกจะบ้าเหรอ น้องแกจะไปเป็นหมอ คิดได้ยังไงจะไปเป็นช่าง งานมีให้ดูเยอะแยะไป ไม่ได้เลี้ยงมาเพื่อให้ไปลำบากลำกำนะ
ทำไมอะแม่ หนูอยากเป็นช่าง มันไม่ดีตรงไหน นี่เป็นชีวิตของหนู
ฉันไม่อนุญาต ยังไงฉันก็ไม่อนุญาต
ก็หนูอยากเป็นช่าง หนูอยากเหมือนพ่อ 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 ที่นี่เขารับสมัครช่างด้วย หนูจะเป็นเหมือนพ่อให้ได้ ขอโทษนะคะ หนูมาสมัครงานเป็นช่างค่ะ
หนูมาสมัครตำแหน่งช่างเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม ไหนมานั่งหน่อยสิ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอสอลิสนะคะ
ค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องเตยค่ะ
ชื่อน้องทำไมหนูถึงอยากมาเป็นตำแหน่งช่างคะ ไหนบอกให้บอสฟังหน่อย
เพราะว่าชอบทางด้านนี้ค่ะ พ่อใช่ค่ะ
ชอบ
แล้วก็มีพ่อเป็นช่างแต่ก่อนนี้ แต่ตอนนี้พ่อเสียไปแล้ว
ก็จริงๆเราก็เป็นผู้หญิงนะ แต่ถ้า มีไฟในการที่จะมุ่งมั่นในการทำอะไรสักอย่าง บอสก็จะสนับสนุน
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองกันดูสักตั้งแล้วกันนะว่าผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยจะทำงานช่างได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ หนูพกใจมาแค่ไหน
เต็มร้อยค่ะ
งานช่างไม่ง่ายนะคะ งั้นเดี๋ยวไปลองลงมือทำบอสจะให้โอกาสหนูในการที่ได้มาเรียนรู้งาน จะมองข้ามที่หนูเป็นผู้หญิง เพราะบอสก็เป็นผู้หญิงขายเหล็กเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ใน1 เดือนนี้หนูจะทำงานได้สำเร็จจริงๆหรือเปล่า
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวบอสจะฝากกับช่างชิดแล้วกันนะคะ ช่างชิดเป็นช่างที่มีประสบการณ์กว่า10
ได้ค่ะ
ปี ในการที่จะทำงานตกแต่งติดตั้งแล้วก็การแปะงานตะแกรงเหล็กฉีกของเราต่างๆนะคะ หนูจะได้เรียนรู้งานที่ดี และพี่เขาก็น่ารักอยู่ ช่างชิดคะ เดี๋ยวมาดูแลน้องเลยค่ะ เราได้น้องใหม่มาทำงานแล้ว
ได้แล้วครับผม
มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
ตอนแรกเองเอาเป๋าไปวางก่อนแล้วก็มาหาพี่ ไม่ต้องพูดอะไรกันแล้วเองทำเลยดีกว่า
ได้พี่
ไปหา แล้วเวลาหนูกดลงแบบ
พ่อหนูจะเป็นเหมือนพ่อให้ได้
โอ้เก่งมากไม่คิดว่าเองจะทำได้นะเนี่ย
โอ้ถ้าไม่ได้พี่ หนูก็คงทำไม่ได้หรอกหนูขอบคุณพี่มากๆเลยนะ
ไม่เกี่ยวกับพี่หรอกทุกอย่างอยู่กับตัวเองล้วนๆเลย
เดี๋ยวหนูจะเอากลับไปโชว์แม่ แม่ แม่ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูอะไร นี่ไง
สวยเนาะ
งานของหนู หนูทำสำเร็จแล้ว หนูอยากให้แม่ได้ดู ชื่นชมกับผลงานหนูหน่อย
อืมสวยเนาะ อืมลูกแม่เก่ง ลูกแม่เก่ง ดีใจด้วยที่ลูกทำสำเร็จนะ